นิสัยที่ควรหยุดข้อที่ 1 เลยนะครับ หยุดเทรดเหมือนนักพนันที่หวังพึ่งแต่โชคชะตา ข้อผิดพลาดข้อแรกสุดเลยก็คือการเทรดโดยไม่มีแผนการครับ หรือที่เรียกกันว่าเทรดตาม feeling นั่นเอง อาการมันเป็นอย่างนี้ครับ พอเปิดกราฟมาเนี่ยเราเห็นแท่งเขียวกราฟแบบยาวๆเลยนะ ก็รู้สึกว่าต้องเข้าแล้วแหละจังหวะนี้ โดยไม่มีเหตุเลยว่าเราจะต้องเข้าตรงนี้ หรือเราจะออกตรงไหน หรือบางทีได้ยินจากในกลุ่มไลน์มาว่าตัวนี้ของจริงแน่นอนมาแน่ ก็เลยรีบกดซื้อตามแบบไม่คิดชีวิตเลย การเทรดแบบนี้เนี่ยไม่แตกต่างอะไรกับการโยนเหรียญหัวก้อยเลยนะครับ เพราะมันคือการพนันล้วนๆ วันไหนโชคเข้าข้างก็อาจจะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำนะครับ แต่วันที่ดวงไม่ดีเนี่ยอาจจะเสียทั้งหมดที่เคยทำมาในพริบตาเดียวเลยก็เป็นได้ แต่ที่เลวร้ายที่สุดเลยนะครับก็คือเราเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าไอ้ที่ได้กำไรมานั้นเนี่ยเราได้มาเพราะอะไร แล้วที่เราขาดทุนไปนั้นเนี่ยเราพลาดตรงไหน เราจะไม่มีวันเก่งขึ้นได้เลย เพราะเราจะไม่มีบทเรียนอะไรให้เราศึกษา เราจะติดอยู่ในลูปของการเดาสุ่มไปเรื่อยๆครับ จนความมั่นใจที่เรามีเนี่ยหายหมดเลย เหลือแต่ความกลัวครับ แล้วก็เกิดความเครียดทุกครั้งที่เราจะกดสั่งซื้อออเดอร์หรือกดซื้อหุ้นเนี่ย สุดท้ายเงินทุนในพอร์ตของเรามันก็จะค่อยๆหายไปหายไป แล้วเราก็จะท้อใจแล้วก็ออกจากตลาดไปในที่สุด